กลับมาแล้วกับการแกะเมคอัพนะคะทุกคน ครั้งนี้จะพามาแกะเมคอัพของน้องดิว อริสราเพราะลุคนี้สวยแตกแอนตาซินต้องแจกค่ะทุกคนค่ะ สภาพผิวเจ๊แห้ง แต่งหน้าติดยาก มีริ้วรอย แล้วก็มีรอยใต้ตา ข้างจมูกข้างปาก ปรับด้วย primer แล้วก็ base เมคอัพสองตัวนี้ ผิวมันจะได้ชุ่ม แล้วก็สีผิวเท่ากันมากขึ้นจ้ะ แก้ไขสีผิวด้วยลิปสติกสีแดงแบบนี้ก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์ เวลาลงคอนซีลเลอร์แล้วจะได้ไม่เป็นรอยดำๆตาข้างใต้นะจ๊ะ แล้วก็จะใช้คอนซีลเลอร์ในการทำไฮไลท์ไปเลยนะจ๊ะ ตามแนวนี้ จากนั้นลงรองพื้นสีแทนเพื่อให้ผิวมันแบบแทนๆ แล้วก็ดู glow glow ขึ้นนะจ๊ะ อันนี้เป็น cushion ของ JUNG SAEM MOOL ที่มีความสีขาวกว่าสีเมื่อกี้นี้จะได้เป็นไฮไลท์ สร้างโครงหน้าด้วย bronzer แบบครีมตามนี้เลยนะจ๊ะ blend ด้วยแปรงแต่งหน้า เราก็จะเห็นว่าโครงหน้าของเรามันดูชัดขึ้นแบบนี้เลยเด้อ เซตด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงกันไหลก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะลงอายแชโดว์อายแชโดว์สีแรกที่เห็นเอาช้อนมาด้วยไม่ได้เอามากินข้าวนะทุกคน เอามาทำแบบนี้ อันนี้จะเป็นการแต่งตาที่จะช่วยทำให้มือใหม่อ่ะมีความเล็งเป้าได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้สีแรกเห็นป่ะเห็นแล้วโครงตามาแล้วค่ะคุณคะ สวยง่ายๆด้วยปลายช้อนนะคะคุณ <laughs> สีที่สองก็ลงตามแนวเดิมเลยแค่เปลี่ยนแปรงให้มันเล็กลงนะจ๊ะ มันจะได้ดูแบบไล่ระดับสีขึ้น แล้วสีที่สามก็จะเป็นสีนี้ของ Fenty นะคะ เจ๊ลงคอนซีลเลอร์ตามแนวเมื่อกี้นี้เพื่อที่จะให้ shimmer มันชัดขึ้น ตามันจะได้ดูแบบโอ้โห ชัดเหมือนตาของน้องดิวตะกี้นี้นะจ๊ะ สีสุดท้ายเป็นสีที่เข้มมากๆเนี่ยก็จะลงปลายตาตามแนวนี้เลย อ่ะ จากนั้นปัดมาสคาร่าตัดขนตาเตรียมเขียนอายไลเนอร์ค่ะคุณ มือใหม่สามารถใช้ปลายช้อนแบบนี้ได้นะจ๊ะ สะดวกสบายไม่ต้องซื้อด้วย คอนแทคเลนส์วันนี้ใช้ของ Maxim สีเทานะจ๊ะทุกคนจ้าตาจะได้ดูใสฝ่อมากขึ้น อ่ะ งานคิ้วเป็นสิ่งที่ทุกคนถามเจ๊มามากเลยว่าทำคิ้วยังไงให้มันตั้งตั้งฟูฟูๆนะคะ ง่ายๆเลยก็คือสำหรับคนที่ขนคิ้วมันขาดไปเนี่ยก็ใช้อายแชโดว์ฝุ่น light ก่อน แล้วก็ล็อกด้วยเจลปัดขนคิ้วแบบนี้ อันนี้ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ล็อกง่ายมากแน่นมากเวอร์ แล้วก็ปัดมาสคาร่าเรียงเส้นขนคิ้ว อันไหนที่มันหายไปก็ใช้อายไลเนอร์ในการเขียนเพิ่มขึ้นจ้ะ ขนตาสุดสะพรึงจากโลลิกฟุ่มมาก แล้วก็เกียมตัวลงไฮไลท์กันเลยนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ไฮไลท์ลงสีสีขาว เกียมตัวนี่คนบ้านไหนเนี่ย <laughs> จากนั้นก็ลง lip liner นะคะ แล้วก็ลงตามแนวนี้เลยนะ จะได้ทำปากแบบเหมือนดิวอะปากบุ๋มๆ แล้วก็ลงลิปกลอสตามเลยนะจ๊ะ แค่นี้ก็จะได้ลุคสวยแตกๆ แอนตาซินต้องแจกแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า เพราะว่ามันแบบโอ้โห สวยได้ขนาดนั้นนะ แตกแตนเวอร์วซาน อยากให้เจ๊แกะเมคอัพใครอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนะจ๊ะ แต่อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ เดี๋ยวไม่ได้เจอกัน บาย